สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ พวกเราจาก NP2SIS ค่ะ วันนี้ตามสัญญาเลยนะมาบอกวิธีโหวตพร้อมเทคนิคว่าเนี่ยอยากโหวตเพิ่มนะ
ใช่ อืม
รู้สึกมันแบบไม่จุใจเลยอยากโหวตเยอะๆทำยังไงดี
อา
รับรองใครดูคลิปนี้จบโหวตได้แน่นอนนะก่อนอื่นเลยค่ะ
ใช่
ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด Subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ มาดูถ้าเกิดว่าทุกคนจะโหวตต้องโหวตแอปพลิเคชันก่อนนะคะ
ใช่
จะเริ่มจากแอปพลิเคชันของไทยก่อน
ใช่
ง่ายๆ WeTV Thailand นะคะ นี่เลยนะ สัญลักษณ์แบบนี้เลย เดี๋ยวเราขึ้นให้โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะโหลดมาเสร็จแล้วนะคะ
ใช่
ก็กดเข้าเปิดไปในแอปพลิเคชันเลย เราใช้ของเราเลยนะ มาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ
อา
ถ้าเกิดว่าเราเป็นสมาชิก VIP นะคะ เขาจะขึ้นให้เลยว่าเป็นสถานะ VIP ปกติแล้วเนี่ย 1 วันจะโหวตได้ทั้งหมด 11 ครั้ง 1 คน
11 อืม
1 เด็กฝึก 1 ครั้ง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นสมาชิก VIP ของ WeTV 1 ครั้งคะแนนจะคูณ
อา
2 หน้าแรกเลยนี่เลยที่เป็นคอลัมน์แนะนำ
เช้า อืม ใช่
ง่ายมากเลยนี่มองมาที่นี่เลย Vote for Trainee
อา
กดเข้าไปเลยค่ะที่ Vote for Trainee นะ ถ้าเน็ตช้าใครเน็ตช้าก็จะเป็น loading แบบนี้
อา
มาละเน็ตมาละเน็ตหมุนละ
อา
เข้ามาเป็นหน้านี้เลยนะนี่เลยง่ายๆ เพราะว่าเป็นแอปพลิเค่ชันประเทศไทย
ใช
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นภาษาไทยง่ายมาก
ใช่
ด้านบนนะคะที่เขียนว่าเด็กฝึกที่สนับสนุนนะ
อา
ก็จะเป็นเด็กฝึกคนเดิมที่เราเคยโหวต
ที่เรา ใช่
เมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รายชื่อเด็กฝึกก็คือรายได้ทั้ง 90 คนว่าเราอยากโหวตอยากให้กำลังใจใคร
ก็หลาย อา
ส่วนที่เขียนอยู่ด้านล่างนะว่าคะแนนที่โหวตแล้ววันนี้
อืม
อันนี้เป็น VIP เพราะฉะนั้นเขาจะเป็น
ใช่
0/22 เลย
ใช
แต่ก็คือ
่
11 ครั้งนั่นแหละ
อืม
22 คะแนนนะกดโหวตเลยนะง่ายๆ
อืม อา น้องนาย
กดโหวตน้องนายนี่โหวตน้องนาย
อาโหวตเลย
กดโหวตน้องนายเนี่ย กดแล้วเนี่ย หน้านี้เขาจะเป็นหน้าที่พิสูจน์ว่าเราไม่ใช่ robot ฉันเป็นคนคุณพี่
ใช่ ๆ
ฉันเป็นคน
อืม เราตรวจสอบ
เขาตรวจสอบฮัลโหล
อา
ฉันเป็นมนุษย์
อา
เรียบร้อย easy
แค่นี้เอง
โหวตสำเร็จแล้วเขาจะขึ้นเลยว่า VIP โหวตสำเร็จแล้วคูณ 2นะ
อืม
แล้วเขาก็จะแบบว่าแล้วเด็กฝึกคนอื่นล่ะ คุณพี่จะโหวตหรือเปล่า
อา ก็อยู่ข้างล่าง
โหวตไหมก็ไหลดูได้นะว่าเรายังไงเราก็โหวตได้
อืม
แต่ถ้าเราอยากจะอว
อืม
ดเพื่อนหรือว่าชวนเพื่อนแก
อืม
คนนี้นะน่าโหวตมากดีมาก
ใช่
กดแชร์ให้เพื่อนได้
ใช่
จุดนี้มันต้องแชร์คุณพี่
เยอะ ๆนะ อา
จุดนี้มันต้องบอกให้โลกรู้
อืม
ยามรปภหน้าหมู่บ้านต้องรู้ว่าฉันโหวตใคร โหวตไป
อา
อยากโหวตต่อกดโหวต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 ได้แต่ถ้าอยากออกมาที่หน้าหลักก่อนอยากออกมาที่หน้าหลัก
อา ใช่ อา
ง่ายๆกดตรงนี้
โจวี่ อาออกมาเลย
จะอยู่ที่มุมขวา ถ้าสมมติเราอยากดูเอ๊ะเมื่อวานเราโหวตใครบ้างนะ
ใช่ อืม
เราอยากโหวตคนเดิมเนี่ยแหละ
ใช่
รักเดียวใจเดียว
อา
ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนไหลได้ไหลได้ดูที่เด็กฝึกที่สนับสนุนคุณพี่ไหลไป่ตาม
ทุกวัน อา ใช ไหลมา
ลูกศรที่บอกเลยละปกติแล้วเนี่ยเทคนิคใจของเราอะนะเราจะโหวตให้น้องนายแล้วก็น้องแพทริกก่อน
อืม อาใช่
ส่วน น้องๆที่เหลือปกติ
อีก 9 คนน่ะเออจริงคะแนน
อีก 9 คนถ้าใครเป็นนักเรียนที่ดีของครูพี่เน่ฉันจะโหวตคนนั้นเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆอีกช่องทางหนึ่งที่ทำได้นะคะก็คือนี่เลยข้างๆคำว่าแนะนำนะจะเป็นเหมือน
ใช่ ใช่ อา
playlist อะสำหรับช่วง
อืม อามีทุก
2021เลยเข้าไปคุณพี่ใหญ่โตมโหฬารแบนเนอร์ใหญ่ๆเลยเขียนว่าโหวตเด็กฝึกที่คุณชื่นชอบ
ใช่ อา อืม อา
ก็กดเข้าไปแล้วก็ไหลไปเลย
90 คน
90 คนว่าเราเลือกใครคุณพี่ดูให้ดีจะเป็นภาษาอังกฤษนะเป็นพินอิน
ใช่
โหวตไปจำได้โอ้อันนี้โอเคเลยเพราะว่าน้องนายใช้ชื่อนายแพทริกใช้ชื่อแพทริกถ้าเกิดว่าใครที่โหวตไม่ได้เราจะต้องผูกเบอร์โทรศัพท์กับแอปพลิเคชันก่อนนะกดเข้าไปที่บัญชี
อา ใช่ อืม อา
แล้วก็ผูกเบอร์โทรศัพท์เนี่ยใช้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยใช้เบอร์โทรศัพท์ก็ผูกเบอร์เข้าไป
ไปดูที่ใช่เบอร์โทรศัพท์ ใช่
แค่นี้
เขาต้องให้ผูกเบอร์ก่อนถึงจะให้โหวตได
ใช่มันเป็นการยืนยันตัวตนด้วยว่าแบบ
้ ใช่
1คน1โหวตอะไรประมาณนั้นแหละแต่มันไม่จบเท่านี้คุณพี่
อา จะมีกี่ไอดีก็ตาม แต่ถ้าเบอร์โทรศัพท์เดิมก็ไม่ได้
เบอร์เดียวกันนะไม่ได้
ให้แค่สิทธิ์เดียว
ใช่ ถ้าเรามีโทรศัพท์หลายเครื่องทุกเครื่องต้องคนละเบอร์
อืม ใช
เราจะสามารถโหวตได้หลายครั้ง
่ ใช่ มีอีกวิธีหนึ่ง
มาที่เทคนิคอีกอย่างหนึ่ง
อา
วันนี้นี่แบบว่าอยากเบิร์นมากเลยคะแนนฉันต้องคูณค่ะคูณ advance เข้าไปอีก
อา อ๋อ
บอกเลยว่าจุดนี้ต้องสู้
อืม
เราสามารถโหวตให้ได้แบบ อีกหนึ่งครั้ง
อา
โดยที่ไม่นับกับคะแนนของ WeTV Thailand นะ
ใช่
เราสามารถที่จะนี่เลยโหวตผ่านแอปพลิเคชัน Tencent Video ของจีน
อืม โดยตรงเลยอา
โดยตรงเลย ง่ายๆทุกคนกดเข้าไปล่ะ Tencent Video ถ้าใครหาไม่เจอหรือโหลดไม่ได้ให้เปลี่ยน
ใช่
App Store เป็นของจีนก่อนวิธีการย้าย
สอนไว้
App Store ของแต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ว Google คุณพี่
ไม่เหมือนกันอืม ใช่ กูเกิลจะบอก
Google ลุงกู้ช่วยเราได้ลุงกู้ช่วยเราได้ใช่
อาเขาจะบอกว่าทำยังไงจะให้โหลดแอปนี้ได้ดี อะไรอย่างเงี้ย
ได้เข้าไปไหลเข้าไปถ่าย google.com หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ Tencent Video เป็นของจีนซึ่งแยกกับของไทยนะคนละแพลตฟอร์มกันเลย
อา อืม อา อื ม เหมือนกัน ใช่ อืม ใช่ ไม่เหมือนกันเลย
พอเราโหลดได้แล้วเนี่ยกดเข้าไปเลยคุณพี่อย่าเพิ่งมึนคุณพี่อย่าตกใจในภาษาจีน
อาโหลด อา
เดี๋ยวไหลไปตามเราคุณพี่
ไม่มีภาษาอังกฤษเลยอา
อะไรนะ คืออะไรนะ
ภาษาจีนล้วนอา
ไม่ต้องตกใจคุณพี่เพลินสนุก
อืม
รายการเยอะตัดต่อดีดูได้เยอะกว่าด้วยอ่ะดูหน้าไหลๆเพลินๆไป
ใช่ อืม
สนุกกดเข้ามาเลยนะคะนี่นะถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าแบบนี้เลยคนหล่อคนสวยขึ้นเยอะไปหมดดูสิ nene เจิ้งไหนซินนี้ก็รับหน้าที่เป็น
อา อา อาดูดิ ใช่ แพทริกเออขึ้นปกหมดเลยนะอื้อฮืออืม
โปกขึ้นปกนะจ๊ะแพทริกก็ขึ้นปก น่ารักน่ารักมาก อันนี้คือเราเป็นสมาชิก VIP ของ Tencent Video จีนนะแต่ถ้าไม่ได้เป็น VIP ไม่ต้องตกใจ
ใช่ แต่อืม ไม่เป็นไรเข้าได้เหมือนกัน
โหลดได้โหวตได้เหมือนกันแค่คะแนนจะไม่คูณ
อา อัน อืม ใช
2 แต่ให้คะแนนน้องได้เหมือนกัน 11 หนุ่มเหมือนกัน
่ ใช่ อืม
กดเข้ามาที่ด้านล่างเลยค่ะ
ที่คำว่า VIP
นี่ที่เป็นตัว V เนี่ย
อา
VIP คุณพี่มีภาษาอังกฤษให้ไม่ต้องตกใจ
ใช
ก่ดเข้าไปที่ VIP เข้ามาเป็นหน้านี้เลย
อืม
บอกเลยว่าทำอะไรได้เยอะมากกว่า
ใช
สามารถที่จะ
่
VIP buff ได้ด้วย
ใช
buff คือการให้คะแนนของวันพรุ่งนี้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 ฉันให้คะแนนเธอนะ
่ อา
เอาไปเลยอนาคตของฉัน
อ
อืนาคตในอนาคตคะแนนในอนาคตของฉัน
ม อา
ฉันให้เธออย่างนี้ได้ด้วยนะ
ใช่ก็จะทำให้เรตติงของเด็กสูงขึ้นเร็วกว่าปกติ
ใช่เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย
อาเป็นอืม
กดเข้าไปเลยใน
อืม
VIP Buff
อาเออ
ชื่อมันดูสนุกนะ VIP Buff กดเข้าไปเลย
อา
ไม่ต้องซีเรียสว่ามันแปลว่าอะไร เดี๋ยวกดตามเราแต่จะเล่าให้ฟัง
อืม อา
หนึ่งวันฉันอยากแบบมันน้อยไปรู้สึกกดแค่นี้มันไม่พออยากโหวตเยอะๆได้ค่ะคุณพี่
เออ อา
คุณพี่ต้องสายเปย์นะคะได้อะไรอะไรอะไรเขาจะมีแพ็กเกจให้เลยคุณพี่เอ้ย
ใช่ เออ ใช่
เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะไหลลงมาข้างล่างเรื่อยๆ
มันก็จะมีสิทธิพิเศษ
จนเจอหน้านี้เลยนะคะ
แถบสีเหลือง
จนเจอนะแถบสีเหลืองเขียนว่า VIP เรากดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะ
อา สีเขียวอืม
แถบสีเขียว ตัวหนังสือ 3 ตัวแบบนี้เลย
อาหาตรงนี้ให้เจอกดเข้าไป
หาให้เจอ กดเข้าไปเลยโอ้คุณหน้าคุณตานะคุณพี่
อืม
มันเหมือน
แพลตฟอร์มเดิมแล้วอา
แพลตฟอร์มเดียวกับไทยเลยอุ้ยฉันดูออกเลยเนี่ย ไม่ต้องอ่านจีนออกก็โหลดได้
อื มแพทริก
ไม่ต้องอ่านจีนออกก็
อืม
โหวตได้
ใช่ดูแค่หน้าก็พอนะจ๊ะ
แพทริกขึ้นเลย แพทริกขึ้นเลยเพราะอะไรอันนี้เหมือนเดิม
อาเพราะว่า
ก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมเลยคุณพี่
อา เคยโหวตแล้ว
ด้านบนเนี่ย ก็คือเด็กฝึกที่เราเคยโหวตแล้วเมื่อวาน
อืม อืม อา
ส่วนด้านล่างเป็นรวมเด็กฝึก
อาก็ไหลดูได้
90 คน แต่อย่างของจีนเขาจะขึ้น0/11ก็คือ 11 ครั้งนะ
อาแต่ คะแนนเขาจะ double คูณให้เอง
แต่คะแนนเขาจะคูณให้เองไม่ต้องตกใจ
อาอาเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู
เหมือนเดิมทุกอย่างถ้าอ่านไม่ออกก็มาเทียบกับแพลตฟอร์มไทยคุณพี่เหมือนกัน่เลย
อืม ใช
นี่เราโหวตให้น้องแพทริก
อา
เรากดโหวตตรงนี้เลย อ่านอะไรไม่รู้เราอ่านว่าโหวต
อา อา
กดโหวตเข้าไปหน้าหล่อๆแบบนี้คุณพี่
อา จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาไม่โหวตได้ยังไงเหรอขนาดเนี้ยอื้อฮือ
นั่นน่ะสิหล่อขนาดนี้นะกดเข้าไปเลย
อา
กดโหวตเสร็จแล้ว เรียบร้อยขึ้นโหวตสำเร็จแล้วแบบนี้เลยถ้าเกิดเราเข้ามาถึงหน้าที่เป็นสีม่วงแบบนี้เนี่ย
ใช่
ทุกอย่างเหมือนของไทย
ใช
แค่เข้าถึงตรงนี้ได้ก็พอค่อยๆทำตามเรา
่ อา อา
แน่นอนถ้าใครสำเร็จแล้วจะเป็นหน้านี้ที่เหมือนของไทย
ใช่
ถ้าใครไม่สำเร็จมันจะเด้งเป็นสีดำเตือนขึ้นมาคุณพี่ว่า ad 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 มีอะไรมีอะไร
ใช่ ใช่ ยังไม่ได้นะอา
นั่นหมายความว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ผูกกับเบอร์โทรศัพท์
ถูก หรือ
เบอร์ซ้ำ
อื มอาแล้ว
ถ้าเบอร์ซ้ำนี่ไม่ได้นะ
พ่วงไว้ไม่ได้
เราต้องใช้เบอร์โทรศัพท์
ทำไงดีอะทำไงดีอะ
คนละเบอร์กับที่เราผูก
ใช่
WeTV Thailand
เพราะฉันเป็นสมาชิกทั้งสองอันน่ะทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์โหวตทั้งสองแอป
คุณพี่ไม่ต้องไปเถียงกับเขาเราไม่รู้เราจะเถียงกับใครคุณพี่ไม่ได้เราไม่เถียงกับเขา easy มาก
โอ้ทำไงอะ อาไม่เป็นไร
เรากดข้างล่างตรงนี้ที่เป็นรูปโทรศัพท์เราไม่ต้องอ่านออกเราหาที่เป็นรูปโทรศัพท์เรากดเข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้เลย
อา อืม รูปโทรศัพท์อา
แล้วเราก็กดเข้าไปตรงนี้เพื่อที่จะไปผูกเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เป็นคนละเบอร์กับ
ก็กดที่ ใช่ ใหม่ บีอา
แอปไทยนะ ส่งก็เป็นเบอร์ไทยนี่แหละคุณพี่เรียบร้อยผูกเบอร์เสร็จเรียบร้อยเราก็จะโหวตได้สำเร็จแบบนี้เป็นน้องแพทริกเนี่ยยิ้มอ่อนยิ้มอ่อนเลยบอกว่าขอบคุณครับโหวตให้ผมแล้ว
อืม ใช่ๆเนี่ย อืม น่ะคะแนนขึ้นแล้วนี่ไง
เห็นไหมขึ้นแล้วเนี่ยแต่ของจีนเขาจะขึ้นคูณ2ให้เราแบบนี้เลยนี่ยิ้มหวานเลยน้องนายยิ้มหวานให้เลยว่าโหวตให้แล้ววันนี้ขอบคุณครับอย่างนี้
อา อา
แน่ easy
ก็เหมือนกัน
ถ้าอยากจะแชร์ให้เพื่อน
แพตเทิร์นเดิม
อยากให้โลกรู้ว่าวันนี้ฉันโหวตแล้วเธอโหวตหรือยัง
อืม
กดเข้าไปแชร์ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นแชร์ของแอปพลิเคชันไทยนะเขาจะเชื่อมกับ
อ๋อแต่
LINE Facebook ต่างๆแต่ถ้าเป็นของจีนเขาก็จะสามารถแชร์ไปในเว่ยป๋อไปในอะไรต่างๆได้ที่เป็นแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มของจีนแค่นี้นะวันหนึ่งเราก็จะสามารถโหวตให้เด็กๆได้หลายครั้งด้วยเขาก็จะมีเทคนิคของเขาแหละว่าพรุ่งนี้อาจจะมีการแบบประกาศแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บัฟก็ได้
อืม ใช่ อ้อ อา โดเนตคะแนนกันบัฟคะแนนกันอะไรป่ระมาณนี้
ใช มันก็มีวิธีมีเทคนิคต่างๆถ้าเราบัฟก็คือมันไม่ได้ว่าเราแบบได้โหวตเพิ่มหรอกแต่เป็นการใช้สิทธิ์ในอนาค่ตของเราแค่นั้นเองอาจจะอาทิตย์ห่น้าฉันจะไม่ว่างนะฉันจะแบบว่ามีประชุมสัมมนาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช ใชๆ อาแต่กลัว ไม่ได้โหวตให้เด็กๆ
ใช่ก็ใช้สิทธิ์ในการโหวตของวันต่อๆไปของเราได้หลายๆคนถามมาพี่ทำยังไงวันนี้คิดว่าทำตามกันเลยพยายามโหลดแอปพลิเคชันให้ได้ก่อนเนาะทั้งของ WeTV Thailand ได้อยู่แล้ว Tencent ของจีนด้วยนะซึ่งใน Tencent ของจีนจะมีอยู่หลายๆรายการเลยที่ไม่มีในแพลตฟอร์มของไทยน่าดูสนุกสนานมากเนี่ยแหละเทค
ถ้าไม่ใช่
นิค
VIP ก็ไม่ต้องกังวลกดเข้าไปได้เหมือนกันทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมแค่ต้องผูกเบอร์โทรศัพท์
ก็ได้ ใช่ ใช
ที่ไม่ใช่เบอร์เดียวกับ
่
WeTV Thailand แค่นั้น
ใช่
อืม
อย่าลืมนะว่าแต่ละเครื่องนะคะต้องใช้เบอร์โทรศัพท์คนละเบอร์
อืม
เราถึงจะโหวตได้ทุกเครื่องรวมถึงแต่ละเครื่องก็แนะนำให้มีทั้งของไทยแล้วก็ของจีนมาทำให้เราโหวตได้แบบคูณ2
ใช่ ใช่ อืม
แบบเบิ้ลไปเลยแต่ก็ใช้คนละเบอร์โทรศัพท์เหมือนกันไม่ยากคุณพี่เบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์พี่เบอร์เพื่อนเบอร์
ใช่ อา
ลุงป้าน้าอาเพื่อนข้างบ้านเพื่อนในห้องเพื่อนข้างห้องอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรก็ว่ากันไป
อืม ใช่ตามนี้เลยอืม
ลองทำตามเราตามนี้เลยนะคะหวังว่าทุกคนจะสามารถโหวตกันได้ใครโหวตได้ใครทำสำเร็จแล้วมาอวดกันด้วยว่าวัน่นี้โหวตแล้วนะจะดีน่ารักมากวันนี้นะยาวมากเลยเพราะฉะนั้นเราไปก่อนดีกว่าวันนี้จะไปโหวตต่อแล้วไปแล้วค่ะบ๊าย
ใช อื ม